สวัสดีครับ รู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับผมแอดมินจุ๊บวันนี้นะครับ กับรองเท้าสายซิ่งจากประเทศสวีเดนนะครับ Salming Speed แปด นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเหมาะสำหรับการทำความเร็วนะครับ เพื่อนๆที่มองหารองเท้าไว้ซ้อม speed work ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tempo Interval หรือเป็น Fartlek หรือจะเอาไว้ลงแข่งขันก็ได้นะครับ คู่นี้เหมาะสำหรับการทำความเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารองเท้าคู่นี้จัดอะไรมาให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับรองเท้าคู่นี้รุ่นพี่เขานะครับ Speed หก ได้รับรางวัลจาก Runner World นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับผม มาในส่วนของสเปครองเท้าคู่นี้นะครับ ไซส์ผู้ชาย เก้า ยู เอส นะครับ สองร้อยยี่สิบ กรัม ไซส์ผู้หญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ในไซส์ เจ็ดจุดห้า ยู เอส นะครับ Stack Height นะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ ที่ส้นเท้าอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ กลางเท้า forefoot นะครับ ball of feet อยู่ที่ สิบหก มิลลิเมตรนะครับ drop หก นะครับ รองเท้า Salming ก็จะ drop หก ทุกรุ่นนะครับ มาในส่วนของ upper นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ มองเห็นแต่ไกลเลยครับ ดูครับ ดูครับเป็น reflective upper ล้อมรอบนะครับ ช่วยในเรื่องของการสะท้อนแสงนะครับ เวลาเราวิ่ง เวลาเราอยู่ข้างถนนหรืออยู่อะไรก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับนักวิ่งเองได้นะครับ พร้อมกับตัว Engineer Made นะครับ ผ้าเมตรเบาโปร่งโล่งสบาย ระบายอากาศได้ดีนะครับ มาในส่วนของ midsole นะครับ midsole ใช้ Recoil Plus นะครับ บวกกับตัว Soft Sole นะครับ ที่อยู่บริเวณส้นเท้านะครับ ช่วยรองรับการกระแทก มาในส่วนของ outsole นะครับ outsole เป็น durable rubber lightweight นะครับ เป็นยางที่มีความทนทานน้ำหนักเบานะครับ และยังมี ที จี เอส หกสิบสองทับเจ็ดสิบห้า หกสิบสองทับเจ็ดสิบห้า มาจากไหนนะครับ คือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัดจากส้นเท้าถึงจมูกเท้านะครับ ก็คือ ball of feet นะครับ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา และแบรนด์เขากล่าวไว้นะครับว่า เจ็ดสิบห้า องศาเป็นมุมที่ทำให้วิ่งเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ อันนี้แบรนด์เขาวิจัยมาแบบนี้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเจ้า Speed แปด คู่นี้นะครับ สามารถเข้ารับชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ runnercart dot com ของเรานะครับ แล้วกลับมาพบกับผมใหม่ในรู้ไว้ก่อนเสียตังค์ในคลิปหน้า สวัสดีครับ